คือก็ ตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาอันนี้จับได้ เอาไปกรงเลยแล้วก็วิ่งเข้ากรงเฉยเลย นี่นะคะจะเป็น เอาไปทำนี่ก่อน ดูทีนี้ มันดิ้นดิ้น เราต้องจับมือ มันไม่ยอมออก ถ้าเกิดมันออกเราจะไม่ปล่อยนะ เพราะ เราเลี้ยงแมวไว้ด้วย จะกินแมว อ่ะ ตัวนี้ ปาร์ตี้ นี่นะครับจับได้ ถ้าอยากจับก็มาที่ facebook. ถ้าอยากดู กดได้ ในนี้ ของเราเองเป็น channel เราเริ่มทำ channel แล้วนะ เฮ้ยมือทะลุได้แล้วอ่ะ ไม่ใช่เสื้อ ปาร์ตี้ดูเดี๋ยว แล้วก่อนนะคะสวัสดีค่ะมันดื้อแล้ว